กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมอยู่กับผม MaLenGame วันนี้ก็อยู่ในเกม Fairy Tail Duel เกมมือถือ สาม ดี Action RPG จัดทีมต่อสู้สุดมัน ลิขสิทธิ์แท้จาก ไอ พี Fairy Tail เซิร์ฟนี้จะเป็นเซิร์ฟจีนนะครับ จากทางค่าย X เซเว่น Game ถ้าเราเติมเงินผ่านแพลตฟอร์ม X เซเว่น Game นะครับผมลดทันทีครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์สำหรับลิงก์โหลดตัวเกมครับผมผมจะปักหมุดไว้ตรงคอมเมนต์แล้วก็ตรงรายละเอียดคลิปให้นะครับ อันดับแรกเดี๋ยวเรามาโหลดตัวเกมพร้อมกันเลยนะครับ หรือว่าใครจะโหลดผ่านลิงก์หรือว่าโหลดผ่านแอป X เซเว่น Game ก็ได้นะครับ พอเราเข้ามาที่แอป X เซเว่น Game นะผมมาค้นหาชื่อเกมตรงนี้เลยครับผมเนาะ Fairy Tail Duel กดค้นหาครับอ่าก็จะขึ้นโลโก้เกมแบบนี้เนาะกดติ๊กเข้าไปครับ ส่วนนี้จะเป็นรายละเอียดของตัวเกมเนาะก็จะเป็นพวกวิดีโอแล้วก็รูปภาพเนาะให้เราเลื่อนลงมาครับผม ก็จะมีพวก gift คง gift code เนาะชื่อเกมพวกนี้เนาะอ่าส่วนลด สามสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็จะมีพวกกลุ่ม Discord นะครับผมให้เรามากดดาวน์โหลดตรงคำว่าเปิดตรงนี้เนาะอันนี้ผมดาวน์โหลดไว้แล้วนะครับ ถ้าใครยังไม่ได้ดาวน์โหลดก็จะขึ้นคำว่าดาวน์โหลดตรงนี้เนาะพอเราดาวน์โหลดเสร็จครับผมกดคำว่าเปิดตรงนี้ครับเพื่อทำการเปิดเกม
สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับผมที่กำลังมองหาโปรแกรมจำลอง Android เล่นเกมมือถือบน พี ซี ผมขอแนะนำโปรแกรม LDPlayer Partner ที่ดีที่สุดสำหรับเกมมือถือ เป็นโปรแกรม Emulator ที่รวดเร็วที่สุด ดีและเสถียรที่สุดในปัจจุบัน หรือว่าใครที่เป็นสาย Re-ไอ ดี แบบผมนะครับ ทาง LDPlayer สามารถโคลนหน้าจอหลายๆจอได้ และยังสามารถตั้งค่า Auto Click พร้อมกันได้หลายหน้าจอทำให้สะดวกสบายไม่เสียเวลาในการ Re-ไอ ดี
หรือว่าใครนะครับที่เล่นเกมแนวตั้งนะทางโปรแกรม LDPlayer สามารถปรับเกมแนวตั้งให้เป็นแนวนอนได้ในหลายๆเกมนะครับ ถ้าใครสนใจดาวน์โหลดมาเล่นด้วยกันครับผมโปรแกรม LDPlayer โปรแกรม Emulator ที่ดีที่สุด พอเราเข้ามาที่ตัวเกมนะครับผมมันจะให้เราเข้าสู่ระบบผ่าน X เซเว่น Game เนาะอันนี้ผมแนะนำให้เข้าสู่ระบบด้วยอีเมลนะผมเนาะมันจะง่ายกว่านะ กดติ๊กเข้าไปครับ ให้เรามากรอกอีเมลตรงนี้เนาะที่เขียนว่ากล่องจดหมายตรงนี้นะครับ ให้เรากรอกอีเมลเนาะอีเมลที่เราสมัครไว้แล้วนะครับ ผมแนะนำให้ใช้เป็น Gmail เนาะมันจะสะดวกกว่าอันอื่นนะครับ พอเรากรอกอีเมลเสร็จแล้วกดไปที่รับรหัสครับ ระบบมันจะส่งรหัส หก หลักไปที่อีเมลที่เรากรอกนะครับ แล้วก็ให้เรามากรอกรหัส หก หลักที่มันส่งไปที่อีเมลของเราครับผม กดกรอกได้เลยเนาะหกหลัก มันก็จะเข้าสู่ระบบให้เราอัตโนมัติเลยนะครับ พอเราล็อกอินเสร็จแล้วอย่าลืมมากดติ๊กตรงนี้ด้วยนะครับ อ่ากดติ๊กเข้าไปนะครับ แล้วก็กดเลือกเซิร์ฟเวอร์ได้เลยนะ ตอนนี้ก็มีอยู่ เก้าสิบสี่ เซิร์ฟเวอร์เนาะ กดเลือกเซิร์ฟเวอร์ที่เราต้องการจะเล่นได้เลยนะครับ เลือกเซิร์ฟเวอร์เสร็จกดตรงกลางตรงนี้ครับผมเพื่อทำการเข้าเกมครับ แล้วเราก็เข้ามาอยู่ในตัวเกม Fairy Tail Duel แล้วนะครับอ่าเดี๋ยวเรามาดูระบบหลักๆของตัวเกมกันเลยเนาะ อันดับแรกก็จะเป็นระบบต่อสู้ครับ มาที่ตรงนี้ได้เลยครับผม กดที่เข้าไปครับ เกมนี้ก็จะเล่นผ่าน chapter นะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่ chapter ที่สี่เนาะ เกมนี้ก็จะเล่นตามเนื้อเรื่องของ Fairy Tail เลยนะครับ
อ่ามาที่ตรงนี้ครับผมอ่านี่ครับผมก็จะมี chapter ต่างๆเนาะในส่วนนี้จะเป็นระดับทั่วไปนะครับเนาะตรงนี้จะเป็นระดับยากนะครับอ่าระดับยากก็เล่นผ่าน chapter เหมือนกันนะครับโอเคครับผมกดเลือก chapter ไปครับเราสามารถจัดทีมต่อสู้ได้สูงสุดสามตัวละครเนาะมากดที่ตรงนี้ได้เลยครับผม ตัวละครตรงกลางครับผมจะเป็นตัวละครผู้นำเนาะแล้วก็สามารถเพิ่ม buff พิเศษให้กับทีมได้นะครับอ่าตรงนี้เลยเนาะเราสามารถเปลี่ยนตัวละครได้นะครับแค่ลากมาเป็นวิเลยนะครับอ่าเราจะเลือกตัวละครตัวไหนเข้าทีมก็สามารถกดลากไปแทนตัวนั้นได้เลยนะครับ เกมนี้ก็จะมีหกสายตัวละครนะครับเนาะหลักๆก็จะเป็นสายพละกำลังเนาะเป็นลูกกำปั้นแบบนี้นะครับ ปีกนกตรงนี้จะเป็นสายว่องไวเนาะอ่าถ้าเป็นรูปคาถามันจะเป็นสายปัญญาเนาะเกมนี้ก็จะมีหกธาตุนะครับมีธาตุไฟธาตุน้ำแข็ง ธาตุลมธาตุดินธาตุแสงธาตุมืดนะครับพอเราจัดทีมเสร็จก็ผมกดกลับออกมาครับผมเนาะตรงนี้จะเป็น buff เนาะ buff ของตัวละครผู้นำของเราเนาะอันนี้ผมเลือกเป็นนัตสึนะครับโอเคครับผมนะกดต่อสู้ตรงนี้ได้เลยนะครับผมมันจะใช้พลังงานสายฟ้าเนาะเก้าอันต่อหนึ่งการท้าทายนะครับกดท้าทายตรงนี้ได้เลยมาแล้วครับเกมนี้ก็จะมีระบบอ่าเคลื่อนย้ายเนาะอ่าระบบเคลื่อนย้ายครับผมเนาะนี่เลยนะอ่าแล้วก็จะมีพวก skill เนาะด้านขวามือเราเลยนะครับมีสี่ skill เนาะอันนี้ผมยังไม่ปลดล็อกนะครับ skill ulti เนาะก็จะมีระบบพุ่งด้วยนะก็ตรงนี้ก็จะเป็นระบบหยุดชั่วคราวนะครับอันนี้จะเป็นระบบ auto เนาะจะเป็นรูปจอคอมแล้วก็เครื่องหมายบวกแบบนี้นะครับจะเป็นระบบ auto เนาะแล้วก็ระบบสลับตัวละครนะครับอ่านี่เลยสามตัวละครเนาะเกมนี้ก็ภาพสวยนะครับผมเนาะใช้ได้เลยใครชอบแนว สาม ดี Action อาร์ พี จี ก็แนะนำเกมนี้เลยนะครับอ่านี่ครับผมเอฟเฟกต์สุดอลังการเนาะเราสามารถสลับต่อสู้ได้เลยนะครับ ใครที่ชื่นชอบใน Fairy Tail ก็แนะนำเกมนี้เลยเนาะนี่ครับผม skill ครับนี่พ่นไฟครับเกมนี้ระบบเกมดีนะครับผมมี auto ด้วยนะเราสามารถกด auto ให้เลยเนาะมันจะต่อสู้ให้เราอัตโนมัติเลยนะครับเนาะเล่นสบายๆไปเลยครับผมเนาะใส่ skill ไปครับถ้าเราไม่อยากให้มัน auto ก็ปรับเป็นจอเกมแบบนี้นะครับเนาะ ชนะแล้วครับผมถ้าเราได้สามดาวนะครับผมเราจะได้รับรางวัลได้เยอะขึ้นเนาะอ่าตามนี้เลยนะครับระบบตัวละครนะครับอ่าพวกนี้ก็จะเป็นตัวละครที่มีอยู่ในทีมเนาะอ่าเราสามารถอัปเกรดตัวละครได้นะครับอย่างเช่นผมจะอัปเกรดตัวละครเราสามารถเพิ่มเลเวลตัวละครได้เลยนะครับตรงเครื่องหมายบวกตรงนี้เนาะ จะเราใช้คัมภีร์ เอ็กซ์ พี ตรงนี้เนาะในการอัพเลเวลนะครับอ่ากดไปเลยเนาะอ่ากดได้เลยครับผมแล้วก็กดอัพเลเวลได้เลยอ่านี่ครับผมก็จะเป็นเลเวลสิบเจ็ดแล้วเนาะเลเวลมันก็อ้างอิงมาจากตัวละครหลักของเราเนาะตรงนี้ก็จะเป็นอัพดาวตัวละครนะครับให้เราหาชิ้นส่วนตัวละครนะครับผมเพื่อทำการอัพดาวตรงนี้เนาะชิ้นส่วนตัวละครก็หาได้จากตู้สุ่มกาชาเนาะแล้วก็จากการผ่านด่านต่างๆนะครับอ่านี่ครับผมแล้วก็อัพดาวตัวละครเป็นสองดาวแล้วเนาะอ่านะครับตรงนี้ก็จะเป็นพวกวิวัฒนาการของตัวละครเนาะเป็นขั้นตัวละครนะครับตัวนี้ก็จะเป็นค่า status ต่างๆของตัวละครเนาะอ่าตรงนี้ก็จะเป็น skill ของตัวละครนะครับเราสามารถอัพเลเวล skill ได้นะครับอ่าตรงนี้เลยเนาะ
แล้วก็ตรงนี้จะเป็นอุปกรณ์ของตัวละครนะครับ อุปกรณ์ตรงนี้มันจะใส่ให้เราอัตโนมัติแล้วเนาะ เรามีหน้าที่แค่อัพขั้นให้กับอุปกรณ์แค่นั้นนะครับเนาะ อย่าลืมกดเข้ามาอัพขั้นตรงนี้ด้วยนะครับ มันจะช่วยเพิ่มพลังรบให้เราเนาะ ในส่วนตรงนี้จะเป็น quest เนาะ จะเป็นพวก quest รายวันรายสัปดาห์แล้วก็ความสำเร็จเนาะ อันนี้ผมแนะนำให้ทุกคนเข้ามาทำทุกวันนะครับ เพื่อทำการรับไอเทมเนาะ ตัวเกมมันจะแจกพวกไอเทมต่างๆ ที่เราผ่านด่านผ่านกิจกรรมนะครับ ผ่านภารกิจเนาะ แจกเยอะเลยนะครับในส่วนนี้จะเป็นระบบผจญภัยนะครับเนาะ เราสามารถเล่นตาม stage ต่างๆเลยเนาะ ตอนนี้ผมอยู่ที่ stage สามขีดสี่เนาะ ถ้าเราเล่นผ่าน stage ต่างๆนะครับ เราจะได้รับพวกของรางวัลเนาะ stage สุดท้ายเจอกับบอสก็จะได้รับตัวสุ่มกาชาเนาะ ในส่วนนี้จะเป็นระบบ Arena พี วี พี นะครับ กดติ๊กเข้าไปได้เลยนะครับ เกมนี้ก็จะวัดกันที่ค่าพลังเนาะ ถ้าใครค่าพลังเยอะก็จะชนะนะครับ อ่า ก็เป็น rank เนาะ เราสามารถเล่นจัดอันดับได้ด้วยนะครับ อ่า นี่ครับผมก็วัดกันที่ค่าพลังเนาะ ส่วนระบบตรงนี้ครับผมจะเป็นระบบหาทรัพยากรเนาะ อันแรกก็จะเป็นตอบคำถามนะครับ เล่นได้สามครั้งต่อวันเนาะ อ่า ในส่วนระบบตรงนี้ครับผมก็จะเป็นระบบหาทรัพยากรนะครับนะ เพื่อเอาไว้อัพเลเวลตัวละครเอาไว้อัพ skill อะไรต่างๆพวกนี้เนาะ ในส่วนระบบนี้มันก็จะปลดล็อกตามเลเวลของเรานะครับ อ่า ตามนี้เลยเนาะ ระบบกาชานะครับผมเนาะ เกมนี้ก็จะมีกาชาปองครับ ตามจริงมันมีสามตู้เนาะ อ่า ตู้ที่สามก็เรา login เกมประมาณ สี่ถึงห้า วันเนาะ มันถึงจะเปิดให้นะครับ อ่า เดี๋ยวเรามาดูที่ตู้แรกกันเลยเนาะ ตู้แรกก็เราสุ่มครบ หกสิบ ครั้งนะผม เราจะได้จูเบียเนาะ ตัวละครระดับ เอส เอส อาร์ เนาะ สามดาวด้วยนะครับ มาดูตรงนี้ครับผมว่าตัวละครตัวไหนบ้างที่มันออกในตู้นี้เนาะ อ่า ผมตามนี้เลยเนาะ ในส่วนตู้ที่สองนะครับผมเนาะ จะเป็นชิ้นส่วนของตัวละครนะครับ ส่วนมากเนาะ อ่า เดี๋ยวเรามาสุ่มตู้แรกกันเลยนะครับ อ่า สิบโปรครับผม สุ่มไปครับ จะได้ตัวละครระดับ เอส เอส อาร์ ไหมนะครับ อ่า มาลุ้นดูนะครับ อ่า ได้ตัวละครกาซิลนะครับ กาชาปองก็ประมาณนี้นะครับเนาะ ตัวเกมมันก็แจกตัวสุ่มกาชาก็เยอะอยู่นะครับ เกมนี้เนาะ ให้เราเล่นผ่านด่านไปเรื่อยๆนะครับ ระบบเมลตรงนี้นะครับผม อันนี้ผมแนะนำให้ทุกคนเข้ามาดูทุกวันเลยนะครับ ตัวเกมมันจะแจกพวกตั๋วกาชาเนาะ พวกเพชร พวกอะไรประมาณนี้นะครับ ระบบกระเป๋าครับผม มันจะเก็บพวกไอเทมต่างๆของเราเนาะ พวกชิ้นส่วนของตัวละครนะ พวกตั๋วสุ่มกาชา พวกวัตถุดิบต่างๆนะครับ ในส่วนนี้ก็จะเป็นระบบเติมเงินนะครับสำหรับเกม Fairy Tail Duel ถ้าเราเติมผ่านแพลตฟอร์ม เอ็กซ์ เซเว่น Game นะครับ จะลดทันทีครับผม สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ลดทุกแพ็คนะ เดี๋ยวผมเติมเป็นตัวอย่างให้ดูครับผม อย่างเช่นผมจะเติมแพ็คนี้ครับผม ให้ทุกคนสังเกตตรงนี้ครับผม เห็นไหมครับ สามสิบ ส่วนลดครับ ตรงนี้มันจะลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ทุกแพ็คเติมเงินเลยเนาะ จาก หนึ่งร้อยยี่สิบแปด หยวนครับผม ลดไป สามสิบแปด หยวนนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นยอดที่เราชำระจริงเนาะ โอเค ให้เรามากดเลือกวิธีการชำระเงินตรงนี้ครับผม เลือกสกุลเงินตรงนี้ผมแนะนำให้เลือกเป็นเงินบาทไทยนะครับอ่าวิธีการชำระเงินครับผมก็จะมีชำระผ่าน PayPal นะครับ แล้วก็ True Money Wallet ด้วยเนาะแล้วก็ผ่าน Bank Transfer หรือว่าธนาคารไทยของเราเนาะก็จะมีธนาคารกรุงเทพ กรุงไทย แล้วก็กสิกรนะครับ แล้วก็ผ่านบัตรเครดิตของเราด้วยเนาะแล้วก็ผ่าน Google Pay นะครับอ่าตัวอย่างผมเลือกเป็น True Money Wallet นะครับผมกดติ๊กตรงนี้ได้เลย แล้วก็ให้เรามาตรวจสอบยอดที่ต้องชำระนะครับเนาะอ่าสี่ร้อยสี่สิบห้า บาทนะครับแล้วก็ให้เราดูครับผมวิธีการชำระเงินเราเลือกเป็นตามที่เราเลือกไหมนะครับ แล้วก็ให้เรากดการชำระเงินตรงนี้ครับผมเนาะปุ่มสีฟ้าด้านขวามือได้เลยนะครับ เกมนี้นะครับถ้าเราเติมผ่านแพลตฟอร์ม X เซเว่น Game นะครับผมรับไปเลยครับผมส่วนลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ต่อไปผมจะแนะนำครับผมฟังก์ชันที่มีอยู่ในแอป X เซเว่น Game เนาะจะเป็นฟังก์ชันที่อยู่ใน X เซเว่น Game ก็ฟังก์ชันแปลภาษานะครับ อันดับแรกเดี๋ยวเรามาดูฟังก์ชันที่อยู่ใน X เซเว่น Game กันเลยนะครับ มาดูที่เครื่องมือตรงนี้นะครับ ก็จะมีฟังก์ชันการแปลภาษา เครื่องมือคลิกอัตโนมัตินะครับ แล้วก็โหมดภาพซ้อนภาพเนาะแล้วก็จะเป็นพวกบัญชีต่างๆของ X เซเว่น Game ของเรานะครับ แล้วก็พวก gift code รหัสของขวัญตรงนี้เนาะฟังก์ชันที่ สอง ก็จะเป็นฟังก์ชันแปลภาษานะครับผมเราสามารถกดแปลภาษาตรงนี้ได้เลยครับ กดคลิกไปเลยครับ ตัวฟังก์ชันก็จะแปลภาษาให้เราแล้วนะครับ อันนี้ผมตั้งค่าเป็นภาษาไทยเนาะให้มันแปลเป็นภาษาไทยนะครับ อีกทั้งเรายังสามารถแปลเป็นภาษาอื่นก็ได้นะครับ ที่โลโก้ X เซเว่น Game ตรงนี้ครับ การแปลตรงนี้ครับ อันนี้ผมแนะนำให้เลือกเป็นหน้าจอเนาะแล้วก็แปลเป็นตรงนี้ครับผมเนาะให้เราเลือกภาษาที่เราต้องการที่จะให้ฟังก์ชันมันแปลได้เลย ก็จะมีภาษาไทย เวียดนาม อังกฤษ จีน จีนย่อประมาณนี้นะครับอ่าเลือกเป็นภาษาไทยเนาะสองฟังก์ชันนี้นะผมจะช่วยให้เราเล่นเกมสะดวกขึ้นแล้วก็ง่ายขึ้นนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกิจกรรมล็อกอินเนาะกิจกรรมล็อกอิน สิบสี่ วันเนาะนะครับผมพอเราล็อกอินครบ เจ็ด วันเนาะจะได้ตัวละครจูเบียนะครับตัวละครระดับ เอส เอส อาร์ นะครับพอเราล็อกอินครบ สิบสี่ วันก็จะได้ตัวละครจูเบียเหมือนกันเนาะตัวนี้ผมแนะนำให้ปั้นเลยนะครับเนาะใช้ได้ยาวๆครับผม แล้วก็ตรงนี้ก็ผมจะเป็นกิจกรรมอัพเลเวลเนาะถ้าเราอัพเลเวลตามที่ระบบเกมต้องการแล้วก็สามารถกดเข้ามารับตั๋วกาชาแล้วก็พวกไอเทมต่างๆได้เลยครับผมตรงนี้เลยเนาะลองเลื่อนดูครับผม ในส่วนนี้จะเป็นค่าพลังงานเนาะเราสามารถกดเข้ามารับได้เลยครับผมดูเวลาตามนี้ได้เลยเนาะในส่วนตรงนี้กิจกรรมมันจะให้เราทดลองเล่นตัวละครเนาะแล้วเราก็สามารถรับไอเทมพวกตั๋วสุ่มกาชาพวกเพชรตรงกิจกรรมตรงนี้ได้นะครับ แนะนำให้เข้ามาดูทุกวันนะครับ ก็มีประมาณนี้ครับผมสำหรับระบบหลักๆของเกม Fairy Tail Duel เล่นผ่านแพลตฟอร์ม X เซเว่น Game ถ้าใครเติมเงินผ่านแพลตฟอร์ม X เซเว่น Game ครับ รับส่วนลดไปเลย สามสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมด้วยครับผม ขอเล่นเกมอย่างสนุกครับ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ